ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายบิ๊กทูกับน้องภูทองนะคะ
ดีครับก่อนลูกแล้ว
ภูทองเอ้ย พี่บิ๊กพลายบิ๊กทูครับ
พี่บิ๊ก สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับก่อนลูก ครับดังๆครับสวยๆ
สวัสดีครับ
ครับรอๆครับเสียงดังๆ
<laughs>
นี่ยืนนี่นี่
มาดูอาการของพ่อพลายบิ๊กทูนะคะ
ยืนฝั่งนู้น
หายตกมันได้
จะมีต้นดอกไม้ด้วยที่สวย
อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะคุณแม่จ๋า ขอฝากเป็นกำลังใจให้พ่อพลายบิ๊กทูด้วยนะคะ นี่นะก็จะมาทำความสะอาดตรงกกหลัก ของพ่อพลายนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ หลังจากตกมันไป2 ปีกับ8 อาทิตย์กว่านะคะ
เอาต้นเขาด้วยนะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อพลายด้วยนะคะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สูงมากๆเลยนะคะ <laughs> สูงมากๆเลยนะคะ พลายบิ๊กทูจะได้ทำงานแล้วนะคะดีใจมากๆเลยนะคะ ฝากพ่อๆแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้กับพลายบิ๊กทูด้วยนะคะ สูงมากๆนะคะคุณแม่จ๋า นี่นะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องพลายบิ๊กทูกับน้องภูทองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ